ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดให้นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์สมัครรับทุนการศึกษา
คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้เปิดโอกาสให้แก่นักศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ สมัครรับทุนการศึกษา หรือทุนให้เปล่า ซึ่งนักศึกษาที่สนใจจะสมัครรับทุนต้องมีคุณสมบัติได้แก่ 1. เป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม 2. เป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษาอย่างแท้จริง 3. ไม่เป็นผู้ได้รับทุนการศึกษาประเภทอื่นของมหาวิทยาลัย และหน่วยงานอื่น นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดเอกสาร ใบสมัครขอทุนการศึกษาได้ที่ Facebook ฝ่ายพัฒนานักศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม โดยการสัมภาษณ์หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ยังไม่ดีขึ้น ทางคณะอาจมีการสัมภาษณ์ทุนการศึกษา ผ่านระบบทางออนไลน์ ซึ่งหากมีการเปลี่ยนแปลง จะแจ้งให้ทราบผ่านทาง Facebook ฝ่ายพัฒนานักศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม รุ่งฤทัยแขกพงศ์นักศึกษาฝึกงานวิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งประกาศคุ้มครองกองหินใต้น้ำ 21 แห่งใน 6 จังหวัด ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสั่งสำรวจปะการังทั่วประเทศ ตามที่ได้มีข่าวการเตรียมประกาศพื้นที่คุ้มครองทรัพยากรปะการังในบริเวณพื้นที่กองหินใต้น้ำในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ระยอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี และพังงา เมื่อราวปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเมื่อวันที่ 28 เมษายน ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศคำสั่งคุ้มครองทรัพยากรปะการังในบริเวณพื้นที่กองหินใต้น้ำใน 6 จังหวัด 21 พื้นที่ โดยมีผลบังคับใช้จนถึงปี 2569 ด้านนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้กล่าวถึงความสำคัญและความจำเป็นในการคุ้มครองแหล่งปะการัง พร้อมย้ำว่าการทำประมงไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่การทำประมงที่ทำให้ปะการังเสียหายนับเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ โดยได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการหามาตรการและแนวทางในการคุ้มครองแหล่งปะการังสำคัญทั่วประเทศ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้เร่งประชาสัมพันธ์ให้ชาวประมงและผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบทันที ซึ่งหากพบการกระทำผิดจะต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน1ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับพร้อมย้ำหากพบจะดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุด รับฟังข่าวครั้งต่อไปในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี